โอเคครับนี่เป็นคลิปต่อนะครับ ก็ไปยิงกดผิดนะฮะ จะไปกดที่ map เสือกไปกดที่นี่นะฮะ กดที่ที่อัดนะ ตายเลยกู โอเคครับ ถือว่ามันเป็นคลิปต่อแล้วกันนะครับ part ย่อยนะครับ ย้อนย้อน เอาย้อนเอาย้อนเอาย้อน ย้อนหาทางกลับบ้านไม่ได้จ้าไอ้หนู โอ้ยอ๋อพวกเรานี่ เฮ้ย ก็โหยก็หายมานานแล้วได้สักที โอเมก้ามึงเอาไงกูฮะ มาดิ ลิโป้ก็มาวะ โอเมก้ามึงเอาไง เฮ้ยอะไรวะ เจ้ามึงจะซ่ากันมาแล้วนะ เราจะย่ามึงซ่ากันมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอเมก้าซ่ามั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเมก้าโอเมก้า ถ้ามึงมีวงล้อมแบบกูเนี่ยมึงจะรู้ว่ากูอยู่ไหน ถูกไหม ผมเป็นตัวบอกเอ้ยเอ้ยเอ้ยเราต้องย่ามา ปั๊บปั๊บปั๊บกูขอฆ่ามึงหน่อยนะกูไม่ได้ฆ่ามึงนานแล้วโอ้โอ้โอ้ย but no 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 ผีเสื้อนางร้าย no อะไรเนี่ยจะมาแอบด้วยทำไม ขอหน่อยกันแล้วกัน เดี๋ยวอันนี้คืออะไรเนี่ยได้ซื้อได้ ซื้อเดอะเบสได้เหรอ โอเค ซื้อไฟทูด้วย เฮ้ยอะไร defense อะไรถอยเหรอ ทำไมต้องถอย ลุยต่อสิฟ้าเพื่อน เอ็งใจไม่กล้าหรือไง โอเคผมมีแผนละ ถ้าพวกมันมาตีพวกผมเนี่ยผมจะหลอยไปตรงนี้นะ แต่ไม่ทันแล้วไงพวกมันมาแล้วโอ้ย มาแล้วครับใช้แผนหลอยหลัง อ่ะแผนนี้ ใครเคยได้ยินชื่อเต็มมันบ้าง แผนหลอยหลัง แผนหลอยหลังก็คือหลอยอย่างนี้นั่นเอง ถ้าพวกเขามีวงล้อมแบบผม คนก็ต้องเข้าใจว่า ผมตายแน่ๆ เอาแผนล่อหลังเว้ยแผนล่อหลัง แผนล่อหลังอะ แผนล่อหลังเลยอะ มา แผน3แผน4แผน5แผน6แผน7แผน8แผน9เฮ้ยซื้อดาบม่วงได้แล้วโอ้ยโจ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  ไปแล้วโอ้ย ขอบคุณลิโป้ โอ้โอ้เลี้ยวซ้าย ต้องซื้อนี่ด้วยเหรอ โอเคผมได้ดาบม่วงแล้ว ผมต้องได้ดาบหนึ่งนั่นก็คือเฟเฮ้ย ผมแม่งเอากันตรง เอากันตรงนี้เลยเหรอ ตายเลยผมเอ้ยเอาสู้ๆเพื่อนๆโอ้ยได้ว่ะ นี่อ่ะ ต้านทานเวทนะครับ โอเคผมต้องซื้อต้านทานเวทด้วยนะครับเพราะมัน จะไปหล่อเลี้ยง ถุงมือลิงนะฮะ เดี๋ยวซื้อมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมไปดูเกาะก่อนนะตอนนี้เข้าสู่เรื่องเกาะแล้วผมจะแข็งแรงแล้ว เกาะนี่ก็จะซื้อ เจ้า เกาะต้องใช้ด้วยเหรอ แค่มีต้านทานเวทก็จบแล้วปะ ต้องใช้เกาะบ้าเหรอ ไปซื้อเอ้า ฟารีทูเราซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอ อ๋อยังนี่หว่าเราต้องซื้อนี่อีกทีหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวต้องซื้อนี่แล้วก็ไปฟารีทูนะ โอเค ครับ ซานิดนะคะไม่ต้องใช้ ไอ้เจ้าอันเนี้ย เป็นแบบความเร็วเลย skill พิเศษเนี่ยโอ้ยเหี้ย มันตายกันหมดเลยอะ โอ้ไม่เหลือแม้แต่ซากศพ โอ้ย ไม่เหลือแม้แต่ซากศพ สามารถทำบั๊กได้ดู โอ้ยมันก็มาหาผมนี่เนี่ย ระวังทำแปะมึงก็ดี อุ้ยมันเหมือนรู้ว่าผมอยู่ในป่า ปึ๊บนี่ให้มันเห็นนิดหน่อย ดูมันหน่อยดิ เอาแบตจะหมดอีกขัดเวลาความสุขกูเลยอีแบตเอ้ย ชาร์จแบตอีกชาร์จแบตเล่นไปนะ ระวังระเบิดนะกู โอ้ยเสียบแล้ว ลิโป้มันจะออกทำไมขาดแค่คนเดียวมันก็ตายแล้วทีมอ่ะ โอ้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  ยังไงวะนะยังไงวะนะยังไงของเขาวะนะ เอาหน่อยเอาหน่อยจะเป็นอะไรไป บ้าพลังบ้าพลัง เปี้ยว โอ้เจ็บเจ็บเจ็บตายนั่นไงว่าแล้ว อาการกระตุกแบบนี้ การกระตุกแบบนี้โมบิซินทำได้ ทุย การกระตุกแบบนี้โมบิซินก็ทำได้ถูกปะ ไอที่ผมทำอย่างนี้เพราะอะไรรู้ไหม ขัดหน้าจอไปในตัว โอ้ย คุณดูที่นิ้วผมได้นะผมกดรัวมากเลยนะ <laughs> สัตว์ความไวนะ โอ้โคตรกระตุกอ่ะคุณผู้ชม ยังรู้เลยว่าคุณผู้ชมกระตุกแค่ไหน โอเคเลย ก็เมื่อกี้นี้ครับขออภัยด้วย นะฮะที่กด ไปกด จะนั่นนะฮะวิดีโอหยุดเลย ถือว่าเป็น คลิปครึ่งแต่คลิปทึ่งแล้วกันไอ้คลิปครึ่งนะฮะ โอ้ย ตอนนี้ผมเล่นไป14 นาทีแล้วนะฮะ ความฮายังบังเกิดอยู่ โอ้โหมากันแล้วโยนนี้ ทีมึงทำอะไรของมึงเนี่ย ปั๊บปั๊บไอ้ที่ฮะ อุ้ยแม่ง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  เฮ้ย เริ่มทำแม่งทำแม่งแล้วไวโอเลต ได้กลิ่นของไวโอเลต ได้กลิ่นแห่งความตายของไวโอเลต ได้กลิ่นแห่งความตายของข้าด้วยโอ้ย เฮ้ยระวังนะลิปโป้ อร่อยลิปโป้แป๊บนะ มาแล้วลิปโป้บ๊ายบาย see you again to next week Give a long day for baby begin. Oh I see you all the world and save to see you again. ขอโทษเพื่อนลิปโป้ โทษลิปโป้ ก็กระเทิด ก็ต้องไปพิมพ์หาเขาหน่อย อีถ้าพิมพ์ตัวใหญ่ได้นะมึง ลิปโป้ เกเดี๋ยวต้อง ไปด้วย See you โทษลิปโป้ see you โทษให้เราด้วยนะลิปโป้ นี่มันเลียนแบบคนดังนี่ว่า หรือว่ากูเจอคนดังจริง เยดโดเจอคนดังครั้งที่3ผมเจอคนดังหลายเกมแหละ โดยเฉพาะ RoV เนี่ย หรือบางคนก็เจาะจงให้แบบเขาลีฟอยู่แล้วผมก็เลยไปเล่นกับเขานะครับ อันนั้นเจาะจง เฮ้ยด้านล่างด้านล่างเว้ยด้านล่างเว้ยใครไปด้านบนก็ไปเถอะ กูเอาด้านล่างก่อนนะ เฮ้ยจะป้ามลอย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 นิดนึงลอยนิดนึง ขอโทษนี้ ขอโทษลิปโป้คนนี้ด้วยนะฮะขอโทษจริงๆนะฮะ ที่ผมต้องหลอยเขานะฮะ ขอโทษอย่างสูงเลยลิปโป้ เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาป้อมไหมเดี๋ยวเราหลอยให้ ไฟเทลฟูดมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอุ้ยนู่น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 มันอยู่นู่นมันอยู่นู่น ก่อนเอาเกาะไปทำอะไรครับ เดี๋ยวก่อน เอ้ยเกาะเอาไว้ทำอะไรวะ เออซื้อนี่ไม่ใช่เหรออุ้ยถุงมือลิงเนี่ยเหรอ เอ้ยลิปโป้งตายยังอะ
Let's fight for a better future.
เอากูลอยให้เอ้ยจัดไปโอ้ยกลับบ้านก่อนจีโอเพื่อน มึงคิดสั้นแล้วล่ะเพื่อน โอ้ยยาก มาแล้วเพื่อนผมต้องรีบกลับด่วนๆเลยครับ เพื่อนนี่สตาร์ทเลยเห็นกูไป
Only the righteous will prevail.
ดิโป้นี่มึงขยันตายจังเนาะกูไม่อยากไปกับมึงแล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวก่อน ขอดูของก่อนขอเช็คของก่อนนะ ผมขอถุงมือลิงกับไอ้นี่ใช่ปะ ไอ้นี่มาจากอะไรอะ โอเคเดี๋ยวผมซื้อลิงแล้วกัน โอ้ยของผมจะครบแล้วอะดูดิ
Is for the bold.
ของผมใกล้ครบแล้วอะเหลือถุงมือลิงกับไอ้นั่นแล้วก็ อะไรอีกวะจำไม่ได้ละ จำได้ว่าผมเอามา เอาอะไรมานะ ถุงมือลิงกับไอ้นี่มา ถุงมือลิงกับนี่ เอาอะไรมาก่อนนะ เอาอะไรมาอีกนะ ลืม พูดได้แล้ว มันเกี่ยวกับป้องกันนี่แหละ ไม่รู้เหมือนกัน ไปตามแนวเลย ก็ซื้อมาแล้วไงลิงอ่ะ หรือว่าลิงมันอีกอันนึงมันช่วยทำอะไรได้ ลิงซื้อกางเกง สามารถ ผมรู้แล้วผมอะไรมาอีกเอา นี่มาแล้วก็เอา นี่มามั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนาตาย่า จะซ่ากันมาแล้วนะ นาตาย่ามึงจะซ่ากันมาแล้วนะ คิดว่ากูไม่กล้านะนาตาย่าโถโถโถ กายจะตายคนอย่างมึงอ่ะ โอ้ยคิดว่ากูไม่กล้านะ ถึงมึงจะเป็นคนที่ฮิตที่สุดก็เหอะอย่าคิดว่ากูไม่กล้าโธ่ คิดที่สุดแล้วไงวะ เพื่อนมึงจะโดนอีกตัวละ ข้อหาโคตรซ่าเลยเหี้ย โถ ล้างบางแน่พวกมึงเอ้ย หมูเฮามาล้างบางพวกมึงแล้ว หมูเฮาขอนะช็อตเนี้ยโอ้ยช็อตเด็ดมาก เทมึงถ่ายรูปไว้ปะเนี่ยเมื่อกี้โถ เดี๋ยวมันจะเกิดข้อเสียงคนไม่กลับบ้านอีก โอ้ เฮ้ยผมตายน้อยสุดเลยว่ะในหน้าที่นี้โอ้ ขอบคุณครับขอบคุณ แล้วผมฆ่า เอ้ยฆ่าได้ที่สองนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับว่าผมจะได้รีวิวเปล่าแต่กูขอให้ทีมกูชนะนะฮะ ต้องไม่รีบช่วยเพื่อนด่วนๆเลย ยออีเทกูมาช่วยแล้ว กูมาช่วยมึงแล้วอีเท ไม่ต้องกลัวเพื่อนไม่ต้องกลัว กลัวคนจะโหลกดาวมึงไม่ต้องกลัวแล้วมึงมีกูแล้ว ต้องมาบอยแบนด์เว้ย บอยแบนด์เว้ย มาสาวๆมาแล้วสาวมาแล้วสาวมาแล้วเพื่อน แจกลายเซ็นให้เขาหน่อย อุ้ยเขามีเยอะเขามีเยอะ bye bye see you again เทกูมาแค่ให้มึงดีใจเท่านั้นแหละ สที่ไหนอะ โดนแดกแน่มึง อุ้ยกูจะโดนแดกแทนอ้าวได้ถุงมือลิงว่ะ รอบต่อไปมึงไม่รอดแน่ไอ้พวกติดเลว ถุงมือลิงเฮ้ยกูอย่าตายก็ทีนะจะจบเลยนะเอ้าทีก็ตายเหมือนกูอะ เอ้ยทียังไม่ตายว่ะ ทีตายซะ โอเค อ่ะ เทเห็นยังวะ เอ้ยนี่มันทีแล้ว ทีตายเหอะเอ้ยโอ้ยพิมพ์เทไม่ถูกอีกอะ เท ผมเกิดแล้วแน่เลย เทตายสิวะ เอามีคนไปเอาของให้แล้ว เดี๋ยวก่อนนะมึง กระตุกโคตรเลย แบ่งปันรอยยิ้ม ผมเท่าทีแล้วว่า โอ้ยเมื่อกี้อาการแหลกอ่ะ ถ้าไม่ติดที่แหลกนะมึงโดนกูแน่ ถ้าไม่ติดที่แหลกนะมึง โดนกูแน่ ซื้อลิงอีกดีกว่า ซื้อมาแล้วลิงอ่ะ โอ้ยถ้าไม่ติดที่อาการแหลกเมื่อกี้นะครับ มันโดนกูแน่ไวโอเลต